สับหมู ไว้ใส่ยำมะขามอะ สับละเอียดแล้วก็เอา เดี๋ยวจะเอาไปคั่วน้ำมันให้สุก ยำใบมะขาม สับหมูให้ละเอียดก่อน เตรียมหอมแดงซอยไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปเจียวยำใบมะขาม เตรียมไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างก่อน เดี๋ยวอีกยำใบมะขาม ยำ อันนี้เจียวหอม เจียวกระเทียม เตรียมไว้ ยำมะขามอ่อน ยำใบมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อน เตรียม น้ำพริกยำเราทำเอง เราปรุงเอง เราไม่ต้องไปซื้อเขา ปรุงเอง น้ำพริกยำใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อน ปรุงเอง เดี๋ยวปรุงน้ำพริก ปรุงน้ำพริกน้ำยำไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็เอาไปคนกับยอดมะขามอ่อน คั่วไป คั่วหมูให้สุก อันนี้ยอดมะขามอ่อน อันนี้น้ำยำ อันนี้กระเทียมเจียว หอมเจียว เครื่องเจียม เครื่องยำ เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวจะยำ
มันนะ มันใส่ก่อน อันนี้ใส่ก่อนเนาะ
บังแสงอยู่
ยอดมะขาม
ให้มัน
บังแสงเนาะ
เครื่องปรุง แบบหอมกระเทียมเจียว คนตวยกั๋นไปเลย
เอาหมดนะ หมดเลยนะ
มันไม่มีหรอก
นะ อันนั้นเยอะไปละ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว อื้อหือ น่ากิน
ยำยอดมะขามอ่อน
ยำยอดมะขามอ่อน
เพราะว่าปีเนี้ยมันเครื่องมันบ่เย็น พอฝนตกมันไป
เดี๋ยวๆ ชิมก่อน
ใบมะขามม่านหมด
รส
ใส่สักหน่อย น้ำปลา อ๋อ
อร่อยแล้ว
มันจะเค็มน่ะ
ยำอร่อย
กิ๋นตวยถ่ายคนตวย
หวาน
เอายัง